มองอ่านกะลุกท้องน่ะมองอ่านกรลุกท้งตัวนะมองอ่านกรลุกท้องตัวนะตู้ใครนะฮะอาสารเป็นอากลุกท้องตัวเนาะแล้มันดีมารป

nó lấy lò chê rồi tay lò rồi địa chỉ những lời li nó thì nhá là nhá <laughs> là lúc tôi người lúc nào không à nó nó

오. 어?